สวัสดีครับ วันนี้ผมธนาพัฒน์สามไทยคาม ก็จะมาถ่าย วิดีโอ ให้ท่านชมพระ สมเด็จพิมพ์ฐานแซม ของกลุ่มวัดบางขุนพรหม ที่มีคราบ หินปูนและคราบน้ำมันตั้งอิ้ว และคราบลักติดอยู่ นะครับ องค์นี้ติดหนาแน่นมากครับ หนาแน่นจงมองไม่เห็น ส่วนในเนื้อพระเลยครับสังเกตได้ครับดูนะฮะ เนี่ยฮะ คราบน้ำมันตั้งอิ้วและคราบ ลักที่เขาลงไว้ดำๆ นะฮะ อยู่ตามซอกเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ พระองค์นี้ก็ ดูเริ่มแรกเลยก็ดูฐานชั้นล่างเนี่ยนะฐานชั้นล่าง ฐานเนี้ย จะหนาตรงนี้จะหนาหน่อยนะครับฐานสี่เหลี่ยมอันนี้ด้านนี้จะหนา แล้วก็โค้ง งอลง นะฮะ งอลงแล้วปลายหัวจะแหลมแหลมมาคล้ายหัวธนูนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมเลยตรงนี้จะหนาใหญ่กว่าหัวฐานตรงนี้จะเล็กกว่านะครับ จำไว้ให้ดี ส่วนซุ้ม เส้นหวายครอบแก้วก็จะขึ้นไป ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะมันหัวคะนานะครับ หนาและหัวคะนาสูงขึ้นส่วนตรงนี้ก็เป็นหัวคะนาเหมือนกันแต่หัวคะนาแบบเตี้ยๆเส้นไหวเตี้ยๆนะครับ เตี้ยๆนะฮะ ติดลำไรลำไรนะครับเส้นไหวตัวนี้ นะครับ อันนี้นะฮะเส้นไหวแบบนี้จะเตี้ย แต่ตอนนี้จะสูงนะครับจะสูง สูงและใหญ่ส่วนมาด้านซ้ายพระองค์นี้ก็จะสูงเหมือนกันสูงตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ใหญ่ด้วยแล้วก็สูงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยลงมาเรื่อยๆลงมาถึงขอบล่าง ขอบล่างนะครับก็จะมนนะตรงนี้จะมน เนี่ยตรงนี้ขอบล่างนี่จะมนเวลาเลี้ยวแบบมนๆไม่เป็นเหลี่ยมไม่แหลมนะครับจำไว้ก็โค้งมนด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปด้านล่างนี่นะครับ ส่วนพื้นพระทั้งหมดเนี่ยตอนนี้องค์นี้มีคราบหินปูน คราบ น้ำท่วมนะครับตอนนั้นพระสมเด็จ ปู่บางขุนพรหมจะถูกน้ำท่วมก็เลยมีคราบหินปูนคราบน้ำมันตังอิ้วคราบสีน้ำตาลอะไรต่างๆเลอะเทอะไปหมดเห็นไหมฮะจับองค์พระทั่วองค์ จนดูไม่ออก แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นพระพิมพ์อะไรแต่ถ้าคนมีความชำนาญจำพิมพ์แม่นพิมพ์แล้ว ก็คงจะจำได้นะครับดูพระเกศเลยนะครับพระเกศเริ่มจากเนี่ย เศียรท่านแล้วก็ พระเกศท่านก็โค้งตัวนี้เป็นตุ่มหน่อยแล้วก็งอ เอียงไปด้านขวาพระไปชนกับ ซุ้มหวายครอบแก้วนะครับ ส่วนแขนอันนี้นะครับแขนอันนี้ก็ ทิ้งลงไปทิ้งมาทิ้งเฉียงหน่อยแล้วก็หักศอกเข้ามานะครับ หักศอกเข้ามา ตรงนี้ ส่วนนั่น ไหล่ซ้ายผ้านี้ก็ยกขึ้นหน่อยแล้วก็โค้งมาประจบกับ มือที่จับตรงนี้นะครับ ส่วนหัวเข่าขัดสมาธิ ก็เป็นขัดสมาธินะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลุม ถ้าทุกองค์นะครับพิมพ์ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมจะเป็นทุกองค์ตรงนี้จะเป็นหลุมระหว่าง ข้อขาสองขาที่ขัดกันไว้นะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ดูแทบไม่ถ้าคนไม่ชำนาญดูไม่ออกนะครับ ไม่ออกถ้าคนไม่แม่นพิมพ์จริงไม่รู้ว่าพิมพ์อะไร อันนี้ ถ้าคนชำนาญแล้วจะเข้าใจว่าพิมพ์ฐานแซมก็เริ่มจาก ฐานชั้นล่างดูฐานด้านล่าง ตรงนี้ฐานจะหนาใหญ่ ส่วนตรงนี้หัวฐานจะเล็กแหลม อันนี้มันมีคราบหินปูนติดเต็มไปหมด ดูไม่ออกเลยนี่เห็นฐานชั้นที่สองเป็นฐานสิงห์นะฮะหัวฐานอยู่นี่ ฐานนะฮะอันนี้ก็เป็นฐานชั้นที่สามแล้วมีเส้นมันแซมอยู่บริเวณนี้ ข้างบนก็แซมน้อยหน่อยข้างล่างก็แซมเยอะหน่อยแต่เผอิญว่าองค์นี้มีคราบหินปูนติดเยอะ เลยดูไม่ออกนะครับ ส่วนขอบกระจกนะครับขอบกระจกก็อยู่นี่ ขอบกระจกตัดขอบนะครับ อยู่ริมนะ พระองค์นี้เขาตัดจากด้านหลังบรรณาขอบ ปูนก็เลยปิ้นออกมาด้านหน้าเห็นไหมฮะ ตลอดแนวนะฮะ ของทั้งสองข้างเห็นไหมฮะเป็นสองข้าง ส่วนการตัด ด้านบนเนี่ย เขาตัดแบบไม่ได้กะเกณฑ์อะไรก็เลยแบบ เฉียงขึ้นไป เนื้อที่ตรงนี้จึงเยอะกว่าเนื้อที่ตรงนี้นะครับเนื้อที่ตรงนี้จะน้อยกว่าเนื้อที่ตรงนี้จะเยอะกว่านะครับส่วนการตัดก็ตัดบานออกไปครับ ตัดบานไปเนื้อที่ด้านนี้มีความกว้างน้อยกว่าเนื้อที่ตรงนี้เนื้อที่ตรงนี้จากมุมนี้มาว่าตรงนี้จะมีความกว้างกว่า ด้านล่างด้านล่างจะมีความแคบกว่านะครับ จำง่ายๆนะครับพิมพ์ ฐานแซมนะฮะ ส่วนใหญ่จะตัด ขอบกระจก บานออก นะฮะแล้วก็ มุมนี้ จะมีเนื้อที่น้อยกว่ามุมนี้จะมีเนื้อที่เยอะกว่าและเฉียงตัดเฉียงขึ้นนิดๆนะครับ วันนี้เอามาดูให้ประมาณเท่านี้แหละครับ มาสอนให้ดูให้มันสังเกต ดูพระแท้ๆในหนังสือแล้วจะจำติดตานะครับพอเห็นพระแบบนี้ บางท่านปล่อยเจอแล้วปล่อยเลยปล่อยวางเพราะไม่เข้าใจในทรงพิมพ์นะครับ แต่ถ้าคนชำนาญแล้วจะเข้าใจ นะฮะพอเห็นปั๊บถึงจะมีคราบหินปูนปกคลุม มองไม่ออกแต่ก็จำได้นะครับจำได้ก็จะอ๋อใช่เลยนี่แหละสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าชอบ ก็กดติดตามไว้นะครับผมมีภาพที่สวยก็จะถ่ายทำ แล้วเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ศึกษาร่วมกันเป็นแนวทางร่วมกัน สักวันหนึ่งก็จะเจอพระสมเด็จสวยๆ อย่าลืมนะครับว่าพระสมเด็จนะไม่มีพิมพ์ตายตัวนะครับแต่ก็เค้าโครงจะเหมือนกันนะฮะ ไม่มีพิมพ์ตายตัวเพราะ พระผ่านกาลเวลามา140กว่าปี ก็มีบิดมีเบี้ยวไปตามกาลเวลามีแตกไปตามเวลานะฮะอย่างองค์นี้ก็มีแตกนะฮะแตกร้าว แตกด้านนอกนะครับไม่ได้แตกด้านในนะฮะแตกเห็นไหม เห็นไหมฮะ เนี่ยคราบต่างๆก็จะหลุดล่อนอยู่ตอนนี้ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ จากผมธนภัทร สามไสคาม ชอบ พระสมเด็จ ทุกวัดครับ โดยเฉพาะวัด ระฆังชอบมากแล้วก็วัดเกตโยและก็วัด บางขุนพรหม อย่างองค์นี้แหละครับ วันนี้ขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ